สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับ เป็นดาวโจนส์ปกติออกเวลาตี 3วันที่ 12 เดือน 6 ปี 68 นะครับผมงวดที่แล้วเสียดาย เสียดายเนาะเจาะไม่เข้านะ เด่นมาอยู่แต่เจาะไม่มา 687 นะ3ตัวบน 687 2 ตัวล่าง 11 โอ้โห ของตัวเดิม 11 ตัวเดิมนี่ตำแหน่งเดิมด้วยนะ <laughs> เนาะ11 ตำแหน่งเดิมนะ ออกแปลกๆนะงวดที่แล้วนั้นได้ 6 กับ 7 นะครับนะ 6 กับ 7 นะ 6 ไปอยู่หลักร้อย ฟัน 6 ไปอยู่หลักร้อย เด่น 7 เด่น 7 มาอยู่แต่ไม่มีตัวเจาะไม่มี 8 มีแต่ 9 เนี่ย มีแต่ 79 78 ไม่มี ขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ มาสู้กันต่อ หุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้เด่น นี่แหละวันนี้ 8 กับ 7 นะ 8 กับ 7 นะครับ ก็จะมี 81 82 80 71 72 แล้วก็ 70 ตัวกันนะครับ ตัวกันก็จะมี 79 นะ 89 79 86 ไม่ดีกว่าเอา 83 83 86 มาเน้นที่ 8 มา วันนี้เน้นที่เลข 8เอา 8 มาวันนี้ <coughs> เอา 8 นะครับ ตัวเน้นก็จะมี 81 82 80 แล้วก็ 71 81 82 80 71 นะครับผม หุ้นดาวโจนส์เลข 2 ตัวนะครับ ก็จบไปแล้ว ต่อไปมาดู 3 ตัวนะครับ 3ตัวนะครับ 812 819 812 810 แล้วก็ 819 820 829 แล้วก็ 809อ่ะนี่แหละวันนี้ขอให้มี 8 มา ขอให้มีเลข 8 มาเนาะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับ ก็จบไปแล้ววันที่ 12 นะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ